สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 1 มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ผีหันหามาเตต้าหลังจากที่สัญญาพาเลซนั้นหยุดชะงักกลางคัน โดยแมนยูเองหันมาให้ความสนใจในตัวของชองฟิลิปมาเตต้ากองหน้าของคริสตัลพาเลซตลาดนักเตะช่วงเดือนมกราคม ตามการรายงานข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ อนาคตของกองหน้าในวัย 28 ปีกับพนักของพาเลซเองนั้น ยังคงไม่แน่นอนซะแล้วเนื่องจากว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ที่หยุดชะงักไป สัญญาของมาเตต้าในถิ่นเซลเฮิร์ฟพาร์คนั้นจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2027 และความพยายามที่จะขยายสัญญาของเขาเองนั้นก็ยังคงล้มเหลว แมนยูชื่นชอบนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสมานานแล้ว และพวกเขาเองก็กำลังจับตาดูสถานการณ์ของเขาที่เซลเฮิร์ฟพาร์คอย่างใกล้ชิด ขณะที่พวกเขากำลังพิจารณาที่จะยื่นข้อเสนอตลาดช่วงเดือนมกราคม มาเตต้าทำไปแล้วถึง 9 ประตูจากทุกรายการในฤดูกาลนี้ รวมถึงประตูที่ยิงใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงเดือนที่แล้วสำหรับมาเตต้าก็ย้ายไปยังสโมสรในลอนดอนได้ทันทีในทีแรกด้วยสัญญายืมตัวจากไมซ์ก่อนที่โครงจะเป็นถาวรในราคา 9 ล้านปอนด์เมื่อปี 2022 หลังจากที่เริ่มต้นชีวิตในพรีเมียร์ลีกอย่างยากลำบากกองหน้ารายนี้ก็ระเบิดฟอร์มในปี 2023 โดยทำไปแล้วมากถึง 19 ประตูในทุกรายการและอีก 6 แอสซิสต์ฤดูกาลที่แล้วมาเตต้าทำไป 17 ประตูและก็มีส่วนสำคัญในการพาพาเลซคว้าแชมป์ FA คัพเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าแมนยูนั้นจะได้ใครมาบ้างในช่วงตลาดมกราคมนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาแล้วยังไงแมนยูเซ็นสัญญาคว้าตัวดิโอมองสเต้และก็รูเบนเดวิสในดีลสุดยิ่งใหญ่2รายการในครั้งนี้พุ่งเข้าไป เมื่อตลาดซื้อขายนักเตะช่วงหน้าหนาวได้เปิดขึ้นแล้วนะฮะเป็นที่เรียบร้อยแมนยูก็ตั้งใจที่จะเซ็นสัญญากับ2ผู้เล่นได้แก่ยันชิโอมองเซ่กับรูเบนเดวิสโดยแมนยูเองเข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะปี 2026 ด้วยความรู้สึกที่คุ้นเคย ทีมต้องการจะเสริมทัพและก็ความกดดันในการดำเนินการก็เพิ่มมากขึ้นหลังจากที่ล้มเหลวในการที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวอองตวนเชเมโยผู้บริหารโอลด์แทรฟฟอร์ดจึงต้องเปลี่ยนทิศทางในครั้งนี้ด่วนทันทีเลยนะ โดยที่อองมองเต้คือเป้าหมายสำคัญในแนวรุกของแมนยูในช่วงตลาดมกราคม ซึ่งเป็น2ชื่อที่โดดเด่นที่สุดในตอนนี้ คือยานชิโอมองเต้จากแอร์แบร์ไลซิกและก็บริเวณเดเวสมิดฟิลด์ที่ปัจจุบันเล่นให้กับพนักของอันกีราน การคว้าตัวทีโอมองเต้มานั้นถือว่าเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ ทั้งในด้านอาชีพและก็ด้านการเงิน ก่อนหน้าในวัยรุ่นชาวไอวอรี่โคสต์รายนี้กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในดาวรุ่งพุ่งแรงที่น่าจับตามองที่สุดในบุนเดสลีกา นักเตะวัย 19 ปีรายนี้ก็มี คนนี้มีทั้งความเร็วและก็ทักษะการเลี้ยงบอลที่ดี และก็ความกล้าหาญที่หาได้ยากยิ่งในวัยนี้ไลซิกตั้งราคาดิโอมองเต้ไว้อยู่ที่ประมาณ 87 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขที่ทำให้ทีมใดๆก็ตามต้องพิจารณาคว้าตัวเขามาร่วมทีมให้จงได้ สำหรับทางด้านของแมนยูเองนี่คือการลงทุนเชิงกลยุทธ์นะฮะสำหรับดิโอมองเต้ได้กลายเป็นทางออกสำหรับทั้งปัจจุบันและก็อนาคต อย่างไรก็ตามบาเยิร์นมิวนิกและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงก็กำลังจับตามองดิโอมองเต้อย่างใกล้ชิดเช่นกันทำให้การแย่งตัวเขากลายเป็นการแข่งขันที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนอกเหนือจากเกมรุกแล้วแดนกลางของแมนยูยังต้องการผู้เล่นที่มีความสามารถในการควบคุมและก็จัดระเบียบเกมในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วย โดยบริเวณอาโมริมมาถึงในเวลาที่เหมาะสมหลังจากที่ค้าแข้งในซาอุดิอาระเบียแล้วมิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสรายนี้เองต้องการจะกลับมาเล่นในยุโรปเพื่อที่จะเรียกฟอร์มและก็ศักยภาพในการแข่งขันระดับสูงกลับคืนมาประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกความสามารถในการจ่ายบอลระยะไกลการยิงที่ทรงพลังและความเข้าใจในแท็กติกทำให้เนเวสนั้นเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับรูเบน อาโมริมหากแมนยูสามารถจะคว้าตัวดิโอมองเต้และก็รูเบน เนเวสมาเสริมทัพในครั้งนี้ได้สำเร็จพวกเขาก็จะมีศักยภาพในการแข่งขันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งฟุตบอลในยุโรปฤดูกาลหน้าหรือแม้กระทั่งตำแหน่งแชมป์แชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้ก็เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าแมนยูจะได้ใครไหมใน2คนนี้ก็ลุ้นกันเยี่ยวเหนียวอีกเช่นเคยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับหายังไงงานนี้ซ้ำรอยฮอยลุนไหมยอร์เกอร์ชี้แมนยูป้อนบอลไม่ถึงเชสโก้สักทีทำยังไงมันก็ไม่ถึงเมื่อเดอะไวท์ยอร์กออกโรงปกป้องเบนจามินเชสโก้หลังผลงานยิงยังคงไม่เปรี้ยงป้างชี้ปัญหาแท้จริงคือแมนยูสร้างสรรค์โอกาสและก็ผ่านบอลให้กับกองหน้าไม่มากมายพอเหมือนที่เคยเกิดกับราสมุสฮอยลุนก่อนหน้านี้ซึ่งเดอะไวท์ยอร์กตำนานกองหน้าของฝั่งแมนยูกล่าวปกป้องเบนจามินเชสโก้หัวหอกปีศาจแดงหลังจากที่ดาวเตะชาวไอวอรี่โอลิวิเนียทางทำประตูในครั้งนี้ได้ไม่มากมายนักเชสโก้เพิ่งทำประตูให้กับแมนยูได้เพียงแค่2ลูกจากการลงเล่น 16 นัดในทุกรายการทั้งที่เขา ตั้งความหวังเอาไว้สูงมากว่าจะเข้ามาทำให้เกมรุกของทีมดูดีขึ้นซึ่งยอร์กเปิดเผยบอกว่าท้ายที่สุดแล้ว คนเป็นกองหน้าจะตัดสินใจจะจำนวนประตูที่ทำได้อยู่เสมอต่อให้คุณจะทำงานหนักแค่ไหนมันก็ไร้ค่าที่ผ่านมาพวกคุณก็เห็นกันแล้วนี่ว่าเบนจามินเชสโก้ทำงานหนักที่สุดแล้วอย่างไรก็ตามผมคิดว่ายูไนเต็ดนั้นกำลังอยู่ในช่วงปรับตัวให้เข้ากับพวกเขาในครั้งนี้เช่นเดียวกันพวกเขากำลังหาจุดที่ลงตัวและทำความเข้าใจบทบาทของนักเตะแต่ละคนที่มีอยู่ในทีมนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมคิดว่ากรณีของเชสโก้นั้นต้องใช้เวลาในครั้งนี้นิดหน่อย โดยในอดีตเด็กแมนยูนั้นมักจะวางบอลได้อย่างสร้างสรรค์อยู่บ่อยครั้ง ทีมจะพยายามครอสบอลหรือว่าผ่านบอลแบบสร้างสรรค์ไปให้นักเตะประเภทเบอร์ 9 อยู่เรื่อยๆนะ ซึ่งผมคิดว่านั่นเป็นจุดที่แมนยูสามารถแก้ไขได้เพื่อจะเป็นการช่วยเชสโก้ไปในตัวจนถึงตอนนี้แล้วพวกเขายังคงหาทางใช้จุดแข็งของเขาไม่เจอ ตอนนี้กุนซือของพวกเขาเหมือนจะมีความคิดประมาณว่าฉันขอแค่ให้ได้ผลเกมการแข่งขันที่ดีมันไม่สำคัญในครั้งนี้หรอกนะว่าจะด้วยวิธีการใด เอาแค่ให้ได้ผลลัพธ์ในการแข่งขันที่ดีในครั้งนี้ก็พอ ซึ่งมันก็กลายมาเป็นทางทำให้เชสโก้ต้องโดดเดี่ยวเดียวดายตามไปด้วย เราเองเคยเห็นกันแล้วใช่ไหมว่ากรณีของลาโซทอยรุนมันเป็นยังไง แมนยูเองจะไปต้องหาทางที่ไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์สารเดียวกันเกิดขึ้น พวกเขาต้องสร้างโอกาสให้กับเชสโก้ในครั้งนี้ให้ได้บอลที่มากกว่านี้ ก็ใช่ฮะดูจากเกมรูปเกมแล้วเนี่ยบอลไม่ค่อยถึงเชสโก้สักเท่าไหร่นัก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะกลางเนี่ยส่งไม่ถึง หรือว่ากลางไม่ชัวร์ว่าความสามารถของเชสโก้นั้นจะเหมาะกับทางผีกันแน่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้เหตุผลหรือข้ออ้างเมื่ออโมริมเปิดเผยแมนยูจะแข็งแกร่งแน่ และก็ท้าชิงทุกทีมที่ขวางหน้าอย่างแน่นอน เมื่อเหตุผลหรือเป็นข้ออ้างกันแน่เมื่อรูเบน อโมริมเปิดเผยเหตุผลที่แมนยูจะแข็งแกร่งและก็พร้อมท้าชิงทุกทีมที่ขวางหน้าเขา โดยผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสได้ออกมาเปิดเผยเหตุผลที่ปีศาจแดงแมนยูทีมนางแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะแข็งแกร่งพร้อมท้าชิงทุกทีมที่ขวางหน้าหลังจากที่เพิ่งทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในเกมล่าสุดในครั้งนี้ต้องย้อนกลับไปยังเกมเมื่อค่ำที่ผ่านมาเมื่อรูเบน อโมริมนำทัพปีศาจแดงแมนยูทำได้เพียงแค่เสมอกับหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์ด้วยสกอร์ 1-1 และทั้งคู่นั้นทีมหลังนี้จบลงด้วยบ๊วยของตารางในลีกแถมพุ่งชนกับความปราชัยมาแล้วมากถึง 12 นัดติดต่อกันในช่วงก่อนหน้านี้ล่าสุดนั้นรูเบน อโมริมก็ได้ออกมากล่าวบอกว่าผมเชื่อว่าเราแข็งแกร่งไปอย่างมากเลยนะแต่ว่าเราต้องได้ผู้เล่นทุกคนกลับมาผมไม่รู้นะว่าอะไรจะเกิดขึ้นในตอนท้ายของฤดูกาลแต่อย่างที่ผมบอกไปว่าเรานั้นจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดถ้าเราได้นักเตะทุกคนกลับมาตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่นักเตะหายไปหลายคนในช่วงเวลาเดียวกันในครั้งนี้นั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่ามันจะเป็นอย่างที่โรเบน อโมริมพูดไหมหรือว่าโรเบนจะไปก่อนเพื่อนไหม เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เรมเมนทำให้ผมนึกถึงเดคีอาในวันที่แมนยูพ่ายแพ้อย่างยับเยินแมนยูทำผลงานผิดหวังในเกมกับวูฟแฮมตันแต่ว่าเซนเนอร์บราเมนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมการเสมอ 1-1 ที่โอลด์แทฟฟอร์ดในเช้าวันที่ 31 ธันวาคมนั้น ไม่ได้สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าที่ผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมรายนี้มีอย่างเต็มที่เลยนะ ซึ่งแมนยูทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในเกมกับวูฟแฮมตันวันเดอร์แต่ว่าเซนเนอร์บราเมนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมที่เสมอกับทางด้านของวูฟแฮมตันวันเดอร์1-1 นั้นรับไม่ได้เลย ทีมขาดจังหวะขาดความกดดัน และก็ปล่อยให้คู่แข่งควบคุมเกมอยู่บ่อยครั้ง แต่ว่าท่ามกลางภาพรวมที่มืดมนนั้นเซนเนอร์บราเมนคือจุดเด่นที่หาตัวได้ยาก และก็อาจจะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้แมนยูรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ในบาน ซึ่งเลมเมนนั้นก็เผชิญแรงกดดันอย่างต่อเนื่อง วูฟเองก็ไม่ได้ครองเกมอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ทุกครั้งที่พวกเขาเข้าใกล้เขตโทษ พวกเขาก็สร้างภัยคุกคามได้อย่างชัดเจน ผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมตอบโต้ด้วยการเซฟที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะปฏิกิริยาตอบสนองในระยะใกล้ วิธีการใช้เท้าของเขาในการบล็อกลูกยิงทำให้หลายคนนึกถึงเดวิด เดคีอาช่วงพีคของเขาเลยก็ว่าได้ สัญชาตญาณนั้นรวดเร็วปาน F16 และก็มีประสิทธิภาพอย่างสูง และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่ครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ